สวัสดีครับผม Ampstudios นะครับวันนี้ก็จะมาถึงคิวของ คนเก่งฟ้าประทานครับ มาครับจัดมาจุกๆครับ กับกล่องที่2คุราม่าครับ เคียครับ และกล่องสุดท้าย วัวบาร่าครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันจุกๆเลยครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ ครับในกล่องแรกเราก็มาครับที่ยูสเกะนะครับ กล่อง ชมกัน ครับ หล่อใช้ได้เลยนะครับ มีอุปกรณ์มีปูมาให้ด้วยมีมือนะครับ มีเอฟเฟกต์ ส่วนถาดหนึ่งก็จะเป็น stand ครับ มาชมกันปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ใช้ได้เลยครับ มีเข็มขัดด้วย ถือว่าทำงานดีเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมกล่องที่2ครับ ต่อกล่องที่2ครับคุราม่าครับ จะมี อันนี้ถาดหนึ่งครับ ส่วนถาดหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เช่นเคยครับ คุราม่าครับทำมาดีเลยครับหล่อ สวยชุดผ้าดูดีเลยครับ รองเท้าโอ้ไม่โฟกัสเลย ข้างหลัง ครับผม ไม่ได้เลยครับ ตรงนี้ก็จะมี แส้มาให้ด้วยครับ แส้หนาม ไว้ถือ มีกุหลาบมาให้ด้วย กุหลาบ ใบหน้านี่ทำมาดีเลยใช้ได้เลย มีท่าไม้ตายต่างๆเดี๋ยวมาชมตัวต่อไปกันครับ ของต่อไปครับกับเย่ เช่นเคยครับ เขาก็จะมี2ถาด เขาสวยเลยครับ มี part เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ part มือเปลี่ยน ได้ ตัวเย่นั้น หน้าตาจะได้มี3ตาด้วย เหมือนแขนได้ยาวไปนิดนึง มีท่าไม้ตายมังกรด้วยครับ เอฟเฟกต์มังกร ทำดีเลยนะครับ มีดาบมาด้วย อุ๊ฟ หนุ่มแขนลายมังกร <laughs> เท่อยู่ครับเท่อยู่ โอเคเลยครับ มาครับในกล่องตัวต่อไปกับคูบาร่าครับ ธีมสีฟ้า ดู ก็จะถาดดำ ก็เช่นเคยครับ2ถาด 2ถาดเช่นเคยครับ ครับกับคูว่าจังนะครับ หน้าตา ตาเฮียคูบาร่ามีกระเป๋า ดาบเอฟเฟกต์ สวยนะ ใส่ด้วย พาร์ทเมอร์ ผู้ว่าจัง ผู้ว่าจังก็จะสูงกว่าใครเพื่อนเลยครับ ทำดีนะครับโหนกแก้มโครงหน้า ชุดนักเรียนกระดงกระดุม ใช้ได้เลยครับ รองเท้าไม่ใส่รองเท้าด้วย นะไม่ใส่รองเท้า เท่ดี ครับ เดี๋ยวมาดูถ่ายรวมๆนะครับ กับทั้ง4คน ครับผมก็สำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเก่านะครับซึ่งผมก็ดองนานมากจน Netflix เอาซีรีส์มาฉายซึ่งผมดูไป 2-3 ตอนก็คือแบบ ไม่ค่อยชอบอะครับ มันตัดสั้นเกินไปครับ ก็แต่ก็ถือว่าดีครับที่ทำออกมาครับสำหรับเวอร์ชัน Netflix ก็สนุกในบางส่วนนะครับบางส่วนก็ไม่ชอบ ก็อันนี้ก็ จะเป็นการถ่ายแบบว่ารวมๆกัน4ตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ไปชมภาพยาวๆแล้วก็ช่วงท้ายคลิปก็จะมีแถมเซตพิเศษที่ว่าคู่กับทางเซนเซย่า ก็แถๆถ่ายครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Ampstudios+ ด้วยนะครับ หรือใครมีอะไรก็มาพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าปีหน้าครับถือว่าเป็นคลิปปลายปีเลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับเจอกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับ